오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일.
ใครอาบน้ำ <laughs> นอนเบาๆหน่อยสิครับนอนเบาๆนอนเบาๆ <laughs> ดูเสียงอาบน้ำครับ ดูเสียงอาบน้ำดีๆครับ The Sims 1นี้เป็นเกมที่เสียงกลฮาที่สุดแล้ว <laughs> เซฟนี้สร้างไว้นานเลยครับประมาณ2อาทิตย์3อาทิตย์ที่แล้วได้นะครับ โอ้ยเป็นเดือนเป็นเดือนเอาแล้ว เซฟนี้เคยเล่นใน live stream ไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ เอาละแกอาบน้ำเสร็จแล้วครับ คนนี้ครับไม่อยากเอ่ยชื่อ <laughs> อ่านเอาเอง คือขี้เกียจสร้างบ้านใหม่ก็เลยมาเล่นเซฟนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูคนเล่นของกัน หลับปุ๋ยเลยนะมึง เฮ้ยช่างแอร์ ไปทักทายหน่อยดิเร็วไปทักทายหน่อยเร็ว อย่าเพิ่งซื้อน้ำไปทักทายเขาช่างแอร์มา โอ้โหกินอะไรของพี่แกวะเนี่ยฮะ เร็วช่างแอร์มา ทอร์นาโดฟิต <laughs> น้ำยี่ห้ออะไรวะเนี่ย เร็วหมดแล้วช่างแอร์เนี่ยเห็นไหมเนี่ย <laughs> ใส่ชุดเหมือนช่างครับผมก็เลยเรียกเขาว่าช่างแอร์นะ เฮ้ยหวัดดี <laughs> เอา ส่วน กูก็หลับไป เฮ้ยนี่คนเล่นของ เราจะเล่นของใส่ EQXcross กันนะครับเราจะเอาตัวละครนี้ครับ บุคคลสำคัญของวงการนะเอาแล้วเอาแล้ว เฮ้ยมีแมวด้วย โทรศัพท์บ้านใครวะ
He dao, he morao tehi, mea, hukukumla
ไปรับหน่อยครับ กินข้าวพูดคนเดียว <laughs> เล่นของเอาแล้ว เอาแล้วตื่นแล้ว ตื่นแล้ว เล่นของครับคนเล่นของ เอาแล้วเอาแล้ว โดนแน่เอื้อเอื้อเอื้อ อะไรเนี่ย ไม่รู้ เอื้อ ตายตายตายเอาแล้วมึงโดนเล่นของแล้วมึงอุ้ย ทำให้ความเหนื่อยล้าและความเมื่อยนะครับ ลดลงนะครับผม ลงไปนั่งข้างล่างกัน นี่ใครอ่ะอ๋อคนนี้ก็บุคคลสำคัญของวงการคนหนึ่งนะครับ <laughs> ไม่ได้เล่น The Sims 1นานเลยเนี่ยมาทำอะไรอ่ะ Perform ไหนๆลองดูดิไหนๆจะเทปป่ะเทปป่ะ สวัสดีครับวันนี้มาโชว์มายากลนะครับอ๋อข้างในไม่มีอะไรเลยดูนะครับผมจะหมุนหมุนหมุนหยิบขึ้นมา หยิบหยิบหยิบอ้าว เอ๊ะหายไปไหนวะอ๋ออีกทีอีกทีเดี๋ยวผมรออีกทีนะครับฮึบ อ้าวหายไปไหนอ่ะเอ้ยมันหายไปไหนวะ <laughs> ไม่มีอะไรเลยครับ <laughs> โดนโห โดน เฮ้ยมันโหอ่ะ มันโหอ่ะ มันโหอ่ะ ทำงี้ได้ไงอ่ะ มันโหอ่ะ ต่อยเลยต่อยเลยท้าต่อยเลยอย่าไปกลัว <laughs> ท้าต่อยเลยมันโหอ่ะโหได้ไง ต่อยดิต่อย ต่อยแน่นอนอ่ะ ประเด็นคือแล้วผมจะสร้าง ไป เมืองเวทมนต์อันเจ๋งเยอะทำไมวะ มี5อันแล้วก็ได้มาฟรีอีกนะครับ ต่อยเลยต่อยเลยต่อยเลย อันนี้ใครอ่ะ ฮะ <laughs> เฮ้ยเลิกเล่นก่อน มีอะไรฮาๆทำแล้ว คนเล่นของ <laughs> เร็วดี อยากเห็น เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วมีดนตรีเราครับมีดนตรีเราครับ เจ้า อ่ะอุ้ย มาตรง มาตรง <laughs> เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้างโอ้โห comfort รถอุ้ยไปนั่งเร็วไปนั่งเร็ว เดินได้วะน่ะ เดินได้อยู่เดินได้อยู่ comfort รถ comfort ก็คือ ความเมื่อยล้านะครับ ถ้าเล่น The Sims 1แล้วไม่ทรมาน Sims เนี่ยมันไม่หนุกนะ เดี๋ยวว่างๆจะไปทรมาน Sims เล่น <laughs> นี่เรามาดูครอบครัวหรรษาครับ เอาแล้ว เมื่อยตูดละสิท่า เฮ้ยเราต้องใช้คืนเว้ย เฮ้ย นี่แกล้ง <laughs> แกล้งเอลเดนกัน โอ้ไม่มีอะไรเลยอ่ะโอ้ทำไงอ่ะ เฮ้ยไม่เป็นไรเว้ยเดี๋ยวกูจะโชว์มายากลอย่างหนึ่งเว้ย ต่อยระยะไกลเว้ยอีเอลเดน มึงรีบ
Oh, my hey, wow.
เร็วดีเล่นของใส่มันเร็วเล่นใส่มัน โดนแน่โดนแน่เอลเดนโดนโดนมึงโดนโดน จัดดิ <laughs> แม่งเป็นชาวล็อกเลย กลับบ้านไปตัดกลับบ้านไปกลับบ้านไป ว้า สมกับชื่อเชฟจริงๆเลยเนี่ยอ้าวคนนี้หลับปุ๋ยแล้ววะ ปะปะดาดาปะปะเฮ้ยมานั่งในบ้านกูทำไมวะ กลับไป กลับไปเลยนะ เฮ้ยทำเป็นรู้ดงรู้ดีแกขึ้นมาไหมลงไป ครอบครัวหรรษา ครอบครัวสุดป่วนนะครับอ๋อ คนนี้ง่วงแล้วครับ คนนี้ง่วงแล้ว คนนี้เหรอ คนนี้ขึ้นไปนอนบ้างเขาจะนอนกันหมดแล้วปล่อยให้แกหลับอยู่ข้างล่างคนเดียว ให้นอนเพียงลำพัง <laughs> อ๋อเฮ้ยใครกัดกันวะ แล้วโบโบเข้ามาไหมโบโบ อ๋อนี่ไงมีสระว่ายน้ำแต่สระว่ายน้ำลืมสร้างบันได เดี๋ยวขอสร้างที่โดดกัน นี่ที่โดดนี่ สไลเดอร์ด้วยขาดไม่ได้ไม่งั้นไม่มัน ไม่มันไม่มันไม่มัน ติดเข้าไป เอาละเราต้องรอทุกคนนอนครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะพาทุกคนไปว่ายน้ำกันครับ <laughs> เสียงกลโคตรดังอ่ะบอกตรง <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรวะ เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงอะไร มาดูกันครับว่าใครจะตื่นก่อนครับ ใครจะตื่นก่อนกัน อึ๊บ ตื่นดิ เอาแล้ว คนนี้ตื่นก่อนครับ โอ้โหแมลงสาบฉีดสเปรย์หน่อยไปฉีดสเปรย์หน่อยเร็ว อ้าวตื่นแล้วเหรอ อ๋อโอเคโอเคหิวหิวใช่ป่ะหิวก็เดี๋ยวคนนี้เป็นคนที่ทำหน้าที่ ใครโวยวายอะไรข้างบนวะ หิวข้าวเหรอ เอาแล้วเอาแล้วตายตายยกครัวตายยกครัวเดี๋ยวคุณมาฉีดสเปรย์ก่อนดิฉีดก่อนเร็วๆ เอาคนนี้เหรอคนนี้เอาไงดีวะ คนนี้ตัวเหม็น อาบน้ำข้างล่างไปเอาข้างล่างไม่มีที่อาบน้ำอีก ไป take a shower yes เร็ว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 ทุกคนเขาหิวกันแล้วหิวกันทั้งบ้านเลยเนี่ยโดยเฉพาะคนนี้หิวหนักด้วยไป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 ช่วยพี่แกทำความสะอาดหน่อยดิ เออ จิบปะจิบปะจือจิบปะจิบปะจือทำความสะอาดเซเร็วดิทำความสะอาดดิ อะไรของแกวะ ฮะ ไหวปะเนี่ย ไปดูทีวีรอไป ไปไหนอะอีกแล้วเหรอไม่เข็ดใช่ไหม แป๊กรอบหนึ่งไม่เข็ดใช่ไหม ไม่เข็ดใช่ไหม ได้เอ้ยข้าวมาแล้วเร็วข้าวมาแล้วทุกท่านข้าวมาแล้วทุกท่าน เร็ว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 กรุณาหยุดกิจกรรมของพวกท่านแล้วมากินข้าวเดี๋ยวนี้ เร็ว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  ภายในเวลาแป๊บเดียวทุกคนจะมาที่โต๊ะอาหารครับ นะครับเห็นไหมแป๊บเดียว อ้าวแต่คนนี้กินเสร็จแล้วว่ะ
Hey, ho, Bobby T, me, but
เอาเตติดตามเลย เล่นตั้งแต่เด็กอะจนแบบรู้ว่ามันพูดอะไรบ้าง <laughs> แต่แปลไม่ออกอะภาษา Sims จะไม่มีในโลกนะครับจะมีแค่ใน The Sims เท่านั้นนะครับอันนี้ก็จะเรียกว่าซิโมริออนนั่นเอง
Hey,
เอาหาเรื่องเหรอ หาเรื่องเหรอเดี๋ยว
<laughs> Oh, dim lao, dim lao.
เอาไอ้นี่ไม่ชอบผู้ชายกับผู้หญิงไม่ชอบการจูบเอาเข้าไปครอบครัวหรรษาแต่คนนี้หื่นอยู่คนเดียว <laughs> คนนี้หื่นอยู่คนเดียวแต่คนนี้ไม่หื่นคนนี้ไม่เอาไม่เอา
Ratum, in Kalan Tina?
เห็นป่ะ เรื่องรักๆนี้ เอ๋นะ
Oh,
ก็ไม่เอาก็ไม่ชอบก็ไม่หื่นอ่ะไม่เข้าใจเลยนายอ่ะก็ทำไมก็เราชอบเรื่องความรักอ่ะเราการซ้ำกันน่ะเป็นจิตวิญญาณน่ะ ใครมาผิวปากแล้ววะ แล้วทีวีอยู่ทางนี้ทำไมคุณ ไม่หัน นี่คืออะไรวะปวดขี้ นี่คืออะไรเฮ้ยรีบขึ้นไปขี้ก่อนที่จะไม่ได้ขี้เร็ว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  เดี๋ยวคนหนึ่งแยกเร็ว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 เอาตัวซ้อนกันอีก เอา นะครับครอบครัวหรรษาครับครอบครัวหรรษาครับ สังเกตการชีวิตจะทำอะไรกันบ้างผมไม่รู้ครับแล้วแต่ตามอัธยาศัยพวกท่านนะ <laughs> ไม่อ้าวไม่เลิกกับมายากลจริงๆอ้าวมีคนลงไปว่ายน้ำแล้วเอา อะไรกันบ้างเนี่ยเอา เละเทะไปหมดเอาเละเทะไปหมดเอา <laughs> เหี้ยกวนตีนชิบหาย ไม่เลิกใช่ไหมไม่เลิกกับมายากลใช่ไหม ไม่เลิกไม่เลิกไม่เลิก พอกันที สิ้นสุดกันทีไม่ว่าชาตินี้ชาติไหน